พี่เขาจัดการให้ ไม่เอาเหรอ ได้เนาะ
ก็กำลังพากันดูอยู่นะครับพากันดูอยู่นะครับ หลายเยอะเลย งาม
มักองค์นี้มันบ่เห็น เพราะองค์นั้นน่ะเรางาม
ทีมงานเริ่มว่าในเรื่องผมยัง
กำลังพากันเลือกอยู่ นะครับ ตัดสินใจองค์ยังไม่ได้ นะครับ
นี่นี่นี่ เออองค์นี้ก็สวยเนี่ยเนี่ยนั่นน่ะ นั่นน่ะสวย
ใครถูกใครถูกหลายเอาเบามา
อืม
คนนี้คนนี้ถูกเท่าไหร่
ถูกพันห้า
ถูกพันห้า นี่คนถูกหลายนะครับ
ถูกห้าเก้า
ถูกห้าเก้า
ใช่ถูกลอตเตอรี่ด้วยเก้าใบ
ถูกลอตเตอรี่ด้วยเก้าใบ แล้วไปไปย่าโมเมื่อกี้ได้ไหม
เก้าสามอีก
เก้าสามด้วย
แต่เก้าสามหาลอย
จะไปได้เก้าสามมามองไหน
เอากับแม่ตะเคียนน่ะเด็กเก้าห้าสามแม่ก็ซื้อเก้าสามกับห้าเก้าแม่โอ้ย
อ่า ไหนไหนไหนเดี๋ยวถามก่อนว่าว่าได้เลขอะตรงไหนอะจากตรงไหนอะ
จะสิว่าจะได้
ฮะ
กระเหล็กมันไข่แม่มันเคยออกไข่
อ่ะ
เลขคู่กันพอดีนะแบบเก้าสามเออ
เลขคู่กัน เก้า
อันนี้สามห้าสามใช่ไหมนี่
อ่า
ศูนย์สี่เก้าไม่เก้ากับสามอย่างนี้น่ะเออ
คลิปที่เราไปทำใช่ไหม
แมน
แม่นเลย
มันจะมีเลข
ไม่จะเขียนเลขอย่างนี้นี่ใช่ไหมแล้วก็อย่างนี้เออมันไขว่กันได้อ่ะ
เก้า อ่า อ่า มันไขว้กันได้
เก้า
เออเลข
คือ
ห้าเก้าสาม
มันเหมือน
คือพี่นี่จับไขว้ ทั้งสองงวดเลยใช่ไหม
แมน
แต่ว่าก็เหมือนเก้าสาม
งวดที่ถูก
แมน
เหมือนหมอ
งวดก่อนก็จับไขว้
หาเจนอ่ะมันเหมือนปวดกรไงหาเจนอยู่อยู่เรียงกันแบบนี้เลยอ่ะเอองวดนี้ก็สามแล้วก็
อ่า
เก้าแล้ว
เก้า
อ่า
เก้าแล้วก็สาม
เออ
อ่า
แล้วก็เก้าแล้วก็ห้าข้างบน
เออ
อ๋อเลยได้เลยได้เยอะได้เยอะ
เออ
ก็เลยได้หลายได้พันห้า
กว่าเพื่อน ได้พันหา
ใช่
โอ้ยได้พันหาแล้วได้ลอตเตอรี่กี่ใบ
เก้า
ฮะ
เก้าวะ
เก้าใบ
เก้าแปด
แปดใบ
ใช่
แล้วได้สามเก้าน้ำ
ใต้ดิน ได้ใต้ดินพันห้า
ได้ใต้ดินพันห้ารวมกัน
สี่เก้าสามมันออกม้วนเก้าสามลอตเตอรี่เก้าสามออกม้วน
แหม แต่เลขมันก็อยู่ในนั้นแหละตามจริงเนาะแต่เราไม่ได้บางทีเราไปไปไปดูแต่อีกเลขหนึ่งอ่ะไปไปอะไรเล่นอะไรนะ
อ๋อ เออ
ไปอัดอะไรมากที่สุดห้าสามไปอัดห้าสามเออแต่ศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดนะ
ห้าสาม เราตั้งหลายพัน แต่งวันนี้หาสามเด็ดๆเลย
งวดนี้
ใช่
ห้าสาม
เอารถพอมาขนไง
แปดเจ็ดงวดนี้งวดนี้แปดเจ็ดงวดนี้แปด
เดี๋ยวไปดูทะเบียนรถด้วยวันนี้เดี๋ยวเราไปดูทะเบียนรถด้วยเอ๊ะไปย่าโมเมื่อกี้ได้เลขไหมล่ะ
ใช่ ห้า ซื้อมาแล้วสามห้า
ฮะ
สามห้า
สามหาซื้อแล้วสามหา
แมน
สื่อวันเกิดวันเกิดสิบห้า
รถขนแม่ตะเคียน
ฮะ
วันเกิดสิบห้า
วันเกิดสิบห้า
สิบห้า
เอาฝั่งเขาไปยังไง
ไปแล้วไปแล้ว <laughs> อะไรนั้นนิ่งคนจ่ายใช่ไหมเนี่ยงวดนี้ <laughs> ฮะ แบกเงินแบกทองนี่ไงชัดถามกันดิ แต่จะมีอันอื่นไหมองค์อื่น
ไม่คมไม่คมนะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ ต้องถามว่าอยากพูดนะ
อ้าวน้อง น้องก๊อฟขอเลขเลยนะ <laughs> นะครับ
โอ้ยค่ะบริแค่น้อยบริค่ะ
ขอเลขฮานอยไปเลยนะ <laughs> จะปังชุดนี้ครับขอเลขฮานอยกับลาวพรุ่งนี้ไปเลยนะ
นะโมตัสสะ
นี่เราเอาทูบเสี่ยงจากทางด้านเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ผมไม่พงมาแต่บ้านหรอกค่ะ
นึกว่าเอามาจากบ้าน
ได้อาหารร้านก็จะเตรียมให้อย่างดีครับ
น้องก๊อฟก็ จุดธูปขอไว้ก่อนนะครับ
โอ้ยดู
ไม่ไปดู
สามห้าแปดมาแล้วค่ะ
สามห้าแปด สามห้าแปดมาแล้วค่ะ นี
อุ้ยสาม่ห้าจริงๆด้วยครับ
สามห้าแปดสามห้าจริงๆด้วย
ฮะ
สามห้าจริงๆด้วยค่ะ
โอ้สามห้าแปด
สามห้าจริงๆด้วยที่เราพูดเมื่อกี้
สามห้าแปดครับสามห้าแปด
นี่ที่เราจุดทิ้งไว้ ฮะ
สวยสวยสวยผมหน่อยกับมี่อุดหนุนคุณแม่แน่แน่
หกแปดไปเสือวังหนึ่ง
เพิ่มให้เพิ่มให้ หกแปด
เอาเลขสวย
เอาแปดเก้าวะ
ชอบตัวนี้ใช่ไหมน้องก๊อฟ
ไม่น่าก็สวยนี่ไง
ห้าห้าแปดเก้า
นาง
ว่าตะเคียนที่วัดนั่นเป็นตะเคียนสาว
ตะเคียนสาว
อืม
เดี๋ยวอีกองค์หนึ่งไม่ได้หาอยู่
เหลืออีกองค์นึงบอก
ใช่
นี่อง
องค์นี้ก็แล้วเอาห้าห้าแปดเก้า
อันนี้อันนี้เราจะเอาไปอันนี้องค์นี้เลย
อันนี้ของทานทิพย์
ทานทิพย์
ใช่ค่ะ
ทานทิพย์แล้วก็จะมีที่
ของบัตรน้องแค้น
น้องแค้น
น้องแคนนี่เป็น
เป็นงา
น้องแค้น น้องแค้นเป็น
เป็นย่าบอก
อันนี้ปั้นเหมือนเหมือนเหมือน
ย่า
ย่าบอก
หนังสือแบบนี้
ที่มีเขามีไหม
องค์ใหญ่ๆข้างหน้าจะมีพ่อเคยซื้ออยู่
อืม
ขนาดนี้ไหม
เรา
ขนาดนี้แหละค่ะ
วันนี้น้องก๊อฟยังไม่ได้บอกเลขนะเดี๋ยวน้องก๊อฟจะบอกเลขทีหลังเดี๋ยวซื้อเสร็จก่อนค่อยบอก
คือสรุปแล้วเอาตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะเอาตัวไหนกัน
ผมให้ไปเลยห้าห้าแปดเก้า
อีกแล้ว
ห้างก็จังคนเห็ดนั่นเห็ดหนาใหม่
แปดเก้า
อืม นางอิลิ อันนี้สรุปแล้วเอาเนาะ
เอาอันนี้แหละ
เอานะพี่เดี๋ยวเวลาไปเดี๋ยวรถกระบะค่อยขึ้นไปเอา
ได้ครับ
เอาอย่างนี้แหละตัดสินใจแล้วครับผม เอฟ ซี หลายๆท่านก็ น่าจะเห็นแล้วสวยเหมือนกันนะ
ตัดสินใจแล้ว สวยไหม
ส่องหาเลขหน่อยค่ะ
สวยสวยครับ
สวยไหม
ผมเห็นแล้วตัวเลขอ่ะ
อายุใส่ละ
ฮะ
เห็นไว้ไว้เนาะ
เห็นตัวตาดี
อันนี้ร้านที่เราซื้อร้านอะไรครับชื่อร้าน
ออกหวานนะนะ
ใช่ครับจะหวาน
ออกหวาน
ร้านสุ
น่ารัก
ออกออกออกเค็ม
แม่น
มันจะเข้ม
นี่เจ้าของร้านนะ
เป็นสีสีเปลือกตาจะ
ใช่ครับ
โป้งนี่หนาวหวาน
เนาะ
อันนี้เจ้าของร้านเจ้าของร้านเขาบอกว่ามีคนจองเลยใช่ไหมพี่
ครับผม
มีคนจองแล้วแต่ว่าเรามาขอพี่
ใช่
ใจดีมาก
อยากอยากให้ไปอยู่ด้วยอยากให้ไปอยู่ด้วย
อยากให้ไปอยู่ด้วย
อ่าฮะ
ร้านชื่อร้านอะไรพี่
ร้านสุริยพรครับผม
ร้านสุริยพลนะครับวันนี้ก็ขอบคุณร้านสุริยพล
อ่าฮะ ครับผม ครับผม
อันนี้พี่เขาลดให้แล้ว
จากหกห้าเหลือห้าห้า
โอ้โหลด
จะออกหาหาเท่าไหร่
ลดให้ห้าห้า
ครับผม
โอ้ก็ขอบคุณคุณพี่นะครับกันเอง
กันเองกันเอง
กันเองเลยเนี่ย
นะครับ
ครับผม
ได้ได้อุดหนุนกัน
เดี๋ยว จะมาบ่อยๆเพราะว่าแก้บนบ่อยอยู่แล้วนะ
ได้แสนสวย
ได้ครับได้
ครับแก้บนบ่อยอยู่แล้ว
คือสิบอกมีคนทุกสีปัจจุบันเลย สิบสององค์กับตัวมันยังสีนั่งไว้เลยบอก
สิบสององค์แต่ยังไม่รู้ว่าจะได้องค์ไหนไปบ้างนะครับ
นั่งเรียงเลยสิบสององค์เหรอ
แต่อันนี้เราจะมาเอาสององค์ไปก่อน
องค์เดียวไปก่อนวันนี้เนาะ
องค์เดียวไปก่อน
วันนี้เอาองค์เดียวไปก่อน
เนาะอ่านี้เราจองแล้วเดี๋ยวเราไปหาอีกองค์เพื่อที่วัดอ่าหนองคูนเนาะ
จะ
น้องแคน
หนองแคนหนองแคนหนองแคน
ต่อไปเราจะไปตามหาอะไรนะ
ไปบ้านหนองแคน
มันต่อขึ้นเลยเดี๋ยวมันบอก
แล้วก็ค่อยมาติดตามตัวเลข
ย่าไม่จะเอาขึ้นเลยมันขนไหม
เพราะว่าเพราะว่าข้างหน้าเพราะว่าอะไรมันอยู่ข้างหน้า
ไหนพี่ไปห่อไว้ให้แล้วก็ วนมารับ
ฮะ
ได้ครับได้
เดี๋ยวค่อยวนมารับ
ไม่เดี๋ยวค่อยมาเอา
เก็บไว้ให้
หนักไหมหนักไม่กี่โล ก็มันก็
โป่งบอลนี่
หนักเดี๋ยวผมเอา
รถเช่อัน
ตวงตวงแต่ว่าเดี๋ยวผมเอารถไอ้นี่มาขึ้นพวกลิฟต์มาขึ้น
ใช่ครับรถมา
ครับผม โอเคเนาะเดี๋ยวค่อยมาครับ มีมีแถมขนตาให้เราด้วยนะครับ
แถมขนตา
เคลียร์เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปหาย่าก่อนเดี๋ยวคุณพี่ก็จัดแจงเลยเนาะเดี๋ยวมันก็เอารถกระบะมาใส่
ให้น้องก๊อฟจัดการนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปหาหุ่นเพิ่ม
เราขึ้นรถแล้วบอก
ทางด้านแก้บน ครั้งนี้
ว่าเอาคืนมันสินะกว่า
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะที่
เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวไปหาย่า
ที่มีแถมขนตาให้เราด้วยนะ
แถมขนตา
เคลียร์เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปหาย่าก่อนเดี๋ยวคุณพี่ก็จัดแจงเลยเนาะเดี๋ยวมันก็เอารถกระบะมาใส่
ให้น้องก๊อฟจัดการนะแล้วก็เดี๋ยวไปหาหุ่นเพิ่ม
เราขึ้นรถแล้วบอก
ทางด้านแก้บน ครั้งนี้
ว่าเอาคืนมันสินะกว่า
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะที่
เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวไปหาย่า
ขอบคุณทุกคนที่ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ให้การครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาติดตามถึงด้านตัวเลขได้แน่ๆวันนี้ต้องมีตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมแน่ๆนะครับว่าวันนี้
นี่ฮะสวยไหมครับ
เราจะขนรถ
ผู้ชมครับ
ทะเบียนเลขอะไรนะครับแม่ตะเคียนขึ้นรถ
อ่า
ร่างของแม่ตะเคียนทั้งสองท่านจะขึ้นรถหมายเลขอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันแต่ตอนนี้เราไปดูก่อนว่า
ราคา ราคา ราคา
อ่า ราคาตอนนี้
สวยหลายเลยห้าห้าหกห้า
เขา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 ตีที่หกหกหกพันห้า
พันห้าร้อยบาท
หกพันห้านะครับที่หกพันห้าแต่ว่าอ่าพี่เขาใจดีเขาลดให้อยู่ที่ห้าพันห้า
เหลือห้าสิบห้า
นะครับห้าพันห้าเนาะก็ถือว่าได้โปรโมทร้านให้กับพี่เขาด้วยเนาะใครที่จะมาที่นี่นะครับก็ยินดีเนาะ ยินดีนะก็เดี๋ยวให้น้องก๊อฟบอกกล่าวกับแม่ตะเคียนไปก่อนนะครับ
สวยครับสวย
ที่นี่ก็จะเป็นบ้านด่านมี โอ้โหพี่ไปฟังเพลงก็เลยให้ผม ก๊อฟนั่งหลังค่ะ ก็ให้ก๊อฟนั่งหลังเอาอันนี้
สั่งซื้อของฟรี
เอาได้มาแล้วนะครับ ส่วนกับข้าวนะครับเอาครับ เห็นไหมงานพวกพี่น่าพาผมนะ
กำลังเอาขึ้นนะครับ อ่ะมีส้มตำให้กินด้วย
เดี๋ยวนี้ครับ
เขาใส่มาให้ด้วย
เก็บ
ตัดเอาให้พี่เขาดิ
ไปยังเพื่อน
ในส่วนนั้นเนาะเรามาเราก็ไปลองถามว่าพี่ให้ก่อนไม่ได้เหรอเขาก็ยังให้นะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวผมโทรให้แป๊บเดียวเอง ให้ลีลาเนาะ
งั้นไปเจรจากับบ้านน้อง บ้านน้องอาคุณนั่นนู่น
ไหนที่ไหนครับ เดี๋ยวโทรเลย ตอนนี้เหลือกี่บ้านตอนนี้เราหาองค์ย่าเนาะ
ไปหอดไปหอดเปิดถ้าเป็นหมื่นองค์นี่
อ่า
หมื่นสองถูก
แต่ที่นี่เรามาก็ค่ารถค่าน้ำมูกน้ำมันมามันก็เหมือนกันแหละ
อืม
<laughs> พอๆกันแหละแต่ว่าเราได้มาเลือก
อืม
มาเลือกเอง
ได้มาเลือกได้มาเลือกหลายที่ได้มาเลือกเองได้มาดูหลายที่ด้วย
ใช่
นี่ก็ พาน้องก๊อฟนะครับมาดู อ่า องค์ของแม่ตะเคียน ที่จะไปถวายที่แก้บนกันเนาะ
แก้บนแก้บน
ใช่ค่ะ
นะครับก็ขอบคุณ
วัดป่าทานทิพย์หนึ่งที่แล้วก็บ้าน
วัดป่าทานทิพย์
อ่า
หนองแคนหนึ่งที่
วัดหนองแคหนึ่งที่
อ่า
บ้านหนองแคนนี่ลืมไม่ได้เลย
เออลืมไม่ได้แต่วันนี้
ไม่ได้ค่ะ
วันไหนวันไหน
เดี๋ยวเราเรายังไม่ให้ดูนะทะเบียนรถคันนี้
หนองแคยังไม่รู้เลยแต่ว่ามันรัฐทานทิพย์วันที่สิบห้า
อืม
วัดทันทิพย์สิบห้าเนาะ
ถ้าได้เงินไว้ก็สิได้จ้างกองยากเพื่อมีเงินจ้างกองยาก
อยากคืออยาก
หากองยาวเนาะเอากองยาวบ้านๆเราใช่ไหม
ล่ำสุด อยากล่ำกองยาว
เนี่ยนี่ก็ง่ายพี่เขียวนี่ก็ง่าย
ที่ พุทถึงพุทถึงพุทถึง
แต่ว่ามันไม่ได้เพราะว่าเขาจะเป็นเจ้าย่าเขาจะเป็นเจ้าแก่
อืมนี่ก็แถวนี้ก็เยอะนะ
สุพรรณกัลยา
เออนี่ก็สวยเนาะนี่หนัง
เหมือนสุพรรณกัลยา
อ่า หลายเลยครับ
บางหนึ่งตะเคียน
ก็เยอะอยู่นะครับที่นี่นะครับ
วัดป่าท่านที่ในงามแห้ง
เราก็จะมาดูกันที่นี่อันนี้ก็มาสมุด
ว่าเห็นพอแล้วพออยู่
นะครับแล้วก็น้องฉัตรชัยนะครับน้องฉัตรชัย
ต้องความเชื่อครับ
ของความเชื่อนะครับก็มากันสามคน
นะฮะ ครับผมก็หนึ่ง เอฟซีเหมือนกันเนาะ
ก็ เอฟ ซี กลุ่มเดียวกันนะครับก็ไปไหนก็ช่วยกันครับ
ที่หลายๆท่านก็โอนตังมาช่วยกันเหมือนกันหลายท่านอยู่ว่าให้โอนโดยตรงเลยไม่ต้องผ่านเลย
อ่า
ก็หลายท่านอยู่ติดต่อเข้ามาก็ให้เลขที่บัญชีอ่าน้องก๊อฟไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ ครับ ครับ ก็ได้มาช่วยน้องก๊อฟนะวันนี้
ใช่แต่วันนี้เราก็เดินทางมาด้วยกันครับขอให้ปังขอให้โดนครับ
น้องก๊อฟยังไม่ได้เงินค่าหวยเลยนะ
เราจะได้มีตังจ้างกองยาวต่อ
ยัง
แล้วตั้งแต่ถูกมายังไม่ได้เงินค่าหวยเลยเจ้านี้สงสัย
เอ๊ะรู้สึกเหมือน เหมือนอาจารย์ลินเลยนะถูกกับจ่ายครึ่งเดียวเนี่ย
จานลินก็จ่ายครึ่งเดียว
ไม่ต้องใส่จริงยังไม่ได้
บ่ ไม่เขาจ่ายก่อนครึ่งนึง
เขาบอกว่าวันนี้เขาวันสี่
บ่เขาจะโอนให้เลยบอก
เขาก็อย่างนั้นแหละครับมันก็
อืมจัดเต็มค่ะ
ก็เยอะอยู่นะ
เออโอเคเดี๋ยวรอกันนะครับว่าองค์ต่อไปจะได้เป็นองค์ไหนเนาะ
ใช่
ก็ชมไปเรื่อยๆ